สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาซื้อ
นี่กี่โล
สามโลสองโลเจ็ด
ทุเรียนกันค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
เอาเล็กกว่านี้หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
เอาประมาณสองโล อันนี้ สองโลเจ็ด ก็ได้จ้ะ สุกไหมคะ
โลเก้า
ขอดูเนื้อ
นี่ไอ้หมอนทอง
ไม่ใช่ค่ะขอดูว่ามันพอดีไหม แกะแกะเลยค่ะ อ๋อไม่ใช่กรีดกรีดจ้ะ มาซื้อทุเรียนนะจ๊ะ มาช่วยถ่ายหน่อยแม่จะเอาตังค์
มาจากไหนครับจันทร์
สองร้อย
หกบาท เปิด
สอง
เปิด
ยี่สิบเป็น
เ
โลละร้อยสี่สิบ ลูกนี้ก็ดี ลูกนั้นเดี๋ยวให้น้องเขาเอาขึ้นก่อนลูกนี้น่ารัก เออมันขึ้นแล้วมั้ง มาซื้อตอนเย็นด้วยเหรอพ่อ ร้อยสี่เอาไหมล่ะ ลูกนั้นลูกนั้นน่ารักดี ร้อยสี่สิบ
โลเท่าไหร่
อันนี้คือมันสุกแล้วใช่ไหม
ร้อยสี่ครับผม สุกแล้วพร้อม
เดี๋ยวรอ ทุเรียน